สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Aksorn on learn กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาการงานอาชีพกับครูอุบอิบ สำหรับในครั้งนี้นะคะ ครูจะพานักเรียนไปรู้จักกับ ไม้ดอกและไม้ประดับนั่นเองค่ะ เด็กๆรู้จักต้นไม้เหล่านี้กันไหมคะ เคยเห็นกันบ้างหรือเปล่า ใช่แล้วค่ะ ต้นไม้เหล่านี้ก็คือที่เราพบในชีวิตประจำวัน ยกตัวอย่างเช่น ต้นดาวกระจาย ต้นบานชื่น ต้นเบญจมาศ ต้นบานไม่รู้โรย แล้วก็ต้นคุณนายตื่นสายนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ และเด็กๆรู้จักต้นไม้เหล่านี้กันไหมคะ ใช่แล้วค่ะ ต้นไม้เหล่านี้ก็คือ ต้นพลูด่าง ต้นบอนสี ต้นสับปะรดสี เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าไม้ดอกและไม้ประดับมันคืออะไรกัน จากภาพนักเรียนจะเห็นได้แล้วนะคะว่าแยกออกเป็นไม้ดอกกับไม้ประดับ ต้นไม้เหล่านี้ก็คือพืชชนิดหนึ่งนะคะ มีความแตกต่างกันก็คือ ถ้าเป็นไม้ดอกคือพืชที่เราปลูกขึ้นเพื่อใช้ประโยชน์จากดอกนั่นเองค่ะ อาจจะปลูกเพื่อความสวยงาม เพื่อนำไปใช้ประโยชน์อย่างอื่น หรือว่าเพื่อตกแต่งสถานที่ให้สวยงาม ส่วนไม้ประดับนะคะ จะเป็นพืชที่เราปลูกขึ้น เพื่อใช้ประโยชน์จากรูปร่างของลำต้นของใบ หรือลักษณะของต้นที่มีสีสันแปลกตานั่นเองค่ะ จากภาพนักเรียนจะเห็นได้ว่า มีทั้งต้นไม้ที่เราคุ้นตา และต้นไม้ที่เราไม่รู้จักนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ดอกกุหลาบ อันนี้นักเรียนน่าจะเคยเห็นกันอยู่แล้ว ดอกเบญจมาศ ดอกกล้วยไม้ หรือแม้แต่ดอกมะลิในวันแม่นะคะ ส่วนไม้ประดับ ตอนนี้กำลังเป็นที่ยอดฮิตเลยก็คือต้นลิ้นมังกรนั่นเองค่ะ ช่วยฟอกอากาศได้ดี นิยมปลูกมากในปัจจุบันนะคะ หรืออาจจะเป็นต้นพลูด่างที่ปลูกตกแต่งสถานที่ปลูกได้ง่าย และมีการดูแลรักษาที่ง่ายด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าประโยชน์ของไม้ดอกและไม้ประดับนั้นจะมีอะไรกันบ้าง ค่ะ ประโยชน์ของไม้ดอกไม้ประดับนะคะ มีมากมายเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าประโยชน์นั้นมีอะไรกันบ้างนะคะ อย่างที่หนึ่งเลยนะคะก็คือใช้ในการประดับตกแต่งสถานที่อาคาร บ้านเรือน หรือแม้แต่สถานที่ทำงาน เพื่อความสบายตานะคะ อย่างที่สองช่วยสร้างความสดชื่น เวลาที่เรามองไปเห็นต้นไม้ เห็นดอกไม้สวยๆนะคะ ก็จะทำให้เรารู้สึกสดชื่นได้ อย่างที่3เลยนะคะก็คือสามารถนำไปมอบเป็นของขวัญได้ในโอกาสพิเศษต่างๆ หรือแม้แต่ในการที่เราจะไปเยี่ยมเยียมผู้ป่วยหรือคนป่วยนะคะ เราก็สามารถที่จะหิ้วช่อดอกไม้สวยๆเนี่ยไปฝากได้ อย่างที่4นะคะก็คือนิยมเป็นอย่างมากในปัจจุบันเลยก็คือนำไปใช้ปรุงอาหารนั่นเองค่ะนักเรียนอาจจะเคยเห็นนะคะเวลาที่เราไปรับประทานอาหารที่ร้านอาหารเนี่ยเขาจะมีการนำเอาดอกไม้เนี่ยมาจัดตกแต่งจานอาหารหรือแม้แต่นำไปประกอบอาหารยกตัวอย่างเช่นการนำเอาดอกเฟื่องฟ้าไปชุบแป้งแล้วก็ทอดเพื่อนำมาตกแต่งในจานนั่นเองค่ะ หรืออย่างที่5นำไปเป็นยารักษาโรคยกตัวอย่างเช่น ต้นใบบัวบกต้นว่านหางจระเข้นั่นเองค่ะ ส่วนข้อสุดท้ายนะคะข้อที่6คือสามารถนำไปจัดจำหน่ายได้หรือนำไปต่อยอดเป็นอาชีพยกตัวอย่างเช่นร้านขายต้นไม้หรือว่าร้านขายดอกไม้นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเราจะไปดูวิธีการขยายพันธุ์พืชไม้ดอกไม้ประดับกันนะคะ วิธีการขยายพันธุ์พืชนั้นมีด้วยกันหลายวิธีเลยไม่ว่าจะเป็นการตอนการปักชำหรือแม้แต่การทาบกิ่งแล้วก็การเพาะเมล็ดเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าวิธีการแต่ละขั้นตอนเนี่ยจะทำอย่างไรกันได้บ้าง อย่างแรกเลยวิธีแรกนะคะก็คือการตอนนั่นเองค่ะการตอนจะเป็นการขยายพันธุ์พืชที่เราทำกับกิ่งของพืชนะคะโดยมีวิธีการดังนี้1เลยเราจะเตรียมถุงตอนก่อนนะคะหรือว่าถุงพลาสติกก็ได้นะคะ ขั้นตอนที่2ก็คือเราจะใช้มีดเนี่ยคว้านกิ่งของต้นไม้หรือต้นพืชนั้นให้เป็น2รอยค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่3นะคะเราก็จะลอกเปลือกของต้นไม้ออก ค่ะส่วนขั้นตอนที่4นะคะเราก็จะขูดเนื้อเยื่อกิ่งของพืชนั่นเองค่ะ เสร็จแล้วเราจะไปที่ขั้นตอนที่5คือใช้ถุงตอนนะคะหุ้มบริเวณที่ลอกเปลือกแล้วก็มัดให้แน่นให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ สุดท้ายขั้นตอนที่6ก็คือรอให้เกิดรากของกิ่งตอนแค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเสร็จในเรื่องของการตอนแล้วค่ะ ต่อไปก็คือการปักชำนะคะการปักชำเป็นการทำให้กิ่งหรือต้นพืชเกิดรากนั่นเองอาจจะทำหลังจากที่เราตัดกิ่งหรือต้นออกจากต้นแม่แล้วโดยมีวิธีการขั้นตอนดังนี้นะคะ1คือเราจะเริ่มจากการตัดกิ่งหลังจากนั้นจะไปขั้นตอนที่2ก็คือนำกิ่งนะคะไปแช่น้ำจนเกิดราก หลังจากนั้นขั้นตอนที่3ก็คือเราจะนำกิ่งเนี่ยไปปลูกลงดินลงในกระถางให้เรียบร้อยนั่นเองค่ะ ต่อไปก็จะเป็นการทาบกิ่งนะคะการทาบกิ่งก็คือเป็นการนำกิ่งพันธุ์ดีเนี่ยมาทาบที่ต้นตออีกต้นหนึ่งโดยมีขั้นตอนดังนี้ ขั้นตอนที่1นะคะเราจะเฉือนต้นตอให้เป็นรอยแผลรูปโล่หลังจากนั้นขั้นตอนที่2เราจะเฉือนกิ่งพันธุ์ดีให้เป็นรอยแผลเหมือนกับต้นตอนั่นเองค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่3นะคะเราจะนำเอาต้นตอและกิ่งพันธุ์ดีมาประกบกันให้รอยแผลประกบกันสนิทนั่นเองค่ะ สุดท้ายในขั้นตอนที่4นะคะก็คือเราจะใช้พลาสติกพันรอบรอยแผลให้แน่นแล้วรอให้เกิดรากนั่นเอง ต่อไปนะคะ เราไปดูกันในเรื่องของการเพาะเมล็ด การเพาะเมล็ดเนี่ยถือว่าเป็นวิธีการที่ง่ายที่สุดแล้วก็สามารถทำได้นะคะ โดยเราอาจจะนำเอาเมล็ดเนี่ยไปปลูกเพื่อรอการงอก แล้วก็กลายเป็นต้นกล้า หลังจากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็จะนำเอาต้นกล้าเนี่ยนะคะ ไปลงในดินหรือว่าลงในกระถางที่เราเตรียมเอาไว้ ก็จะเจริญเติบโต แล้วก็ถ่ายละอองเรณูออกมา เกิดมาเป็นเมล็ดอีกครั้งหนึ่งค่ะ โดยการเพาะเมล็ดเราสามารถทำได้ดังนี้นะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก็คือ เราจะคัดเลือกเมล็ดโดยเลือกจากเมล็ดพันธุ์ดีมา ส่วนขั้นตอนที่2นะคะ เราจะเตรียมดินเอาไว้ หรือว่าสถานที่เราจะปลูกนั่นเอง หลังจากนั้นนะคะ ขั้นตอนที่ 3 เราจะนำเมล็ดเนี่ยหย่อนลงไปในดินนะคะ และขั้นตอนที่ 4 ก็คือ เป็นการดูแลรักษาโดยการรดน้ำเช้าและเย็น ส่วนขั้นตอนที่ 5 นะคะ เราก็จะรอจนกว่าเมล็ดเนี่ยงอกเป็นต้นกล้านั่นเองค่ะ หลังจากนั้นขั้นตอนที่ 6 ก็คือนำเอาต้นกล้าเนี้นะคะ ไปลงในกระถางหรือว่าลงในดินที่เราเตรียมไว้นั่นเอง แค่นี้ก็ถือว่าเป็นการเพาะเมล็ดที่ง่ายที่สุดแล้วนะคะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับความรู้ที่ได้รับในวันนี้ เสียดายจังวันนี้เวลาหมดแล้ว ไว้เรามาเรียนรู้กันใหม่ในครั้งหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education